สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ StartYup
เพราะ Startup ไม่มีคำว่าเรียบ
ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ทุกท่านยังคงอยู่ด้วยกันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ วันนี้เรายังอยู่ด้วยกันกับพี่โสพล โสพล สุภาพมีแห่ง BC Rabbit ของเรานะคะแหม่
เย้ <laughs>
เป็นการหัวเราะที่ไม่จริงใจที่สุดนะคะ
โอ้แย่แล้ว
<laughs> แซวเล่นแซวเล่น
เป็นไงบ้างน้องหมีอาทิตย์นี้
ก็ขอเล่าเรื่องกรรมดีหน่อยสำหรับในรอบสัปดาห์ คือทุกทีจะทำแต่กรรมทั่วไปนะ ก็คือเวลาทำงานเนี่ยมันจะบวกลบแล้วเท่ากับศูนย์พอดี <laughs> คือทำงานเนาะ
เออ
แล้วก็จะบ่นชาวบ้านนะว่าทำไมทำ แล้วก็มันก็จะหักลบพอดีไง ความเขาเรียกอะไร
เออเออเออ
ชั่วมีดีไม่ปรากฏอะไรประมาณนี้นะคะ คือหักลบแต่ว่าในสัปดาห์นี้ก็รู้สึกแฮปปี้มากเลย
<laughs>
คือเราก็ได้รวบรวมของบริจาคนี่ มีน้อง
อ่า
เขาโทรมาขอจากบนดอยอมก๋อย เขาบอกว่าขอตอนเนี้ยที่อมก๋อยหนาวแล้ว
ครับ
6 องศาเอง ก็เลยขอของบริจาคเนาะ
อืมอืม
เราก็เลยแบบยังไงดี เพราะว่าคือเขามีตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ เราก็เลยบอกทางบ้านนะคะ แล้วบอกเพื่อนบอกแล้วว่าปรากฏคนก็ส่งเคอรี่มาที่คณะเต็ม คือเรียกได้ว่าคนเข้าห้องมาตกใจ เพราะว่ามีอยู่ 20 กว่ากล่องนะ กล่อง ลังกระดาษเนี่ย
อืม
ก็คือดีใจที่ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะ แล้วนอกจากนั้นเราก็แบบเหมือนกลัวของไม่พอ
อืมอืม
เพราะหมู่บ้านเขาน่าจะคนเยอะ ก็เลยแบบรวมเงินกันไปซื้อผ้าห่มซื้อถุงเท้าเพราะรู้ว่าคงจะหนาว แล้วก็เอาขึ้นรถไปละนะคะ
อืมอืม
ซึ่งบอกว่าน้องที่เขาโทรมาเนี่ยเขาก็เป็นชาวไทยกะเหรี่ยงเนาะ น้องก็แบบขอบคุณมาก คือพูดยังไงดีพี่เหมือนเราอะไม่ได้รู้สึกว่าเราฟินเราอะไรแบบที่เราได้ บริจาคนะ แต่ว่าในช่วงกระบวนการทั้งหมดที่เราได้ทำอะเรารู้สึกว่ามันมีความสุขเหมือนกับในการทำงานอะนี่มันสนุกกว่าไปสอนหนังสืออีกอะ สนุกกว่าทำอะไรอะรู้สึกชีวิตมีคุณค่าอย่างนี้แล้วกัน
อืม
เหมือนเราได้ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์และน่าจะใช้ได้จริงกับหลายๆคนอะไรเงี้ย ถึงแม้มันจะเป็นแค่เรื่องแบบการบริจาคเงินหรือการไปซื้อของอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าก็ถือว่า
อืม
ขอบคุณแหล่งธารน้ำใจ ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์นี้มีเรื่องดีๆแล้วกันที่แบบอยากจะแชร์
ของผมแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้นช่วงนี้ลูกได้กลับไปโรงเรียนแล้วนะก็เหงานิดนึงเนาะเวลาลูกไม่อยู่บ้านก็คือแบบช่วงก่อนที่ลูกอยู่บ้านก็จะแบบเจียวจ้าวเจียวจ้าวอะไรเงี้ยครับตลอดทั้งวันพอลูกไม่อยู่บ้านไปโรงเรียนปุ๊บเราก็จะเหงาเหงานิดนึงก็ได้ไปนวดได้ไปตัดผม <laughs> อะไรอย่างงี้ชีวิตก็เหมือนกลับเข้ามาสู่รูทีนได้ออกกำลังกายดีขึ้นอะไรเงี้ยครับช่วงระหว่างวันก็ได้เขียนงานมากขึ้นช่วงนี้ก็อ่านหนังสือเยอะเรื่องที่อ่านอยู่ปัจจุบันชื่อเรื่อง Limitless ของ Jim Kwik สำนักพิมพ์ Bookscape ก็ดีครับสนุกดีเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเทคนิคเคล็ดลับการฝึกให้สมองเราอะสามารถที่จะเรียนรู้ได้เร็วขึ้นแล้วก็อ่านอะไรได้แล้วก็สามารถที่จะจำได้มากขึ้นอะไรเงี้ยครับก็ดีนะก็รู้สึกว่าหลังๆมาก็ดีขึ้นได้กลับมานั่งทำ meditation อีกครั้งนึงได้กลับมานั่งสมาธิอีกครั้งนึงก็อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ดีประมาณนั้นที่อัปเดตก็คือช่วงนี้ดีขึ้นแล้วกันก็หวังว่า โอไมครอนอะไรพวกนี้มันจะแบบไม่ได้เลวร้ายอะไรมากเนาะ
นะคะ ก็ได้แต่
อืม
ได้โปรดเถอะเนาะ เราเข้าใจว่ามีเรื่องที่แบบเป็นเรื่อง ดีๆแล้วกันเนาะต่อในเชิงสภาวะอากาศใช่ไหมคะมาเล่าให้พวกเราฟังแล้วเป็นธุรกิจด้วย
ใช่ครับก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเชียงใหม่เองอะครับก็เผชิญพวกมลภาวะหรือฝุ่นอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างที่เยอะอยู่ละวันเนี้ยก็เลยได้ไอเดียไปว่าเฮ้ยแบบถ้าสมมุติว่าเราทำธุรกิจอะไรขึ้นมาสักอันนึงอะไรเงี้ยมันสามารถที่จะแก้ไขหรือว่ามันทำให้สร้างผลกระทบทางบวกเกี่ยวกับเรื่องมลภาวะที่เกิดขึ้นในอากาศอะไรเงี้ยมีไหมก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจเหล่านี้เนาะก็ไปเจอแบรนด์อันนึงชื่อ Aether Diamond Aether Diamond เนี่ยเป็นเพชรที่สร้างขึ้นมาจากมลภาวะในอากาศก็คือ อย่างที่เรารู้กันว่าเพชรก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ CO2 เขาดึงคาร์บอนเนี่ยออกมาจากมลภาวะที่อยู่ในอากาศเนี่ยแล้วก็มากลั่นเอามาทำกระบวนการต่างๆแล้วก็มาสร้างเป็นเพชรที่มีมูลค่าเนาะ แล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นไอเดียที่แบบเฮ้ยเจ๋งมากเลยอะไรเงี้ยเพราะว่านอกจากที่เราแบบไปอ่านมาแล้วเนาะก็ไอเดียของเขาเนี่ยวันนี้เลยจะมาแชร์กันว่าแบบเขาเริ่มขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็ทำไมเขาถึงคิดอยากจะทำเรื่องเหล่านี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้เนาะ Aether Diamond เผื่อว่าจะมีใครสักคนในเมืองไทยเอาลองไปทำบ้างหรือว่าแบบมีไอเดียที่อยากจะทำให้มลภาวะในอากาศเนี่ยเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะคิดว่ามันเป็นโทษอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะครับผมน้องหมีเคยดูเรื่อง Blood Diamond ไหม
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยใช่ไหมโอเค Blood Diamond เนี่ยแม่งโคตรคลาสสิกเลยนะน้องหมีควรไปดู
อืม
Netflix ยังมีอยู่เพิ่งดูรอบที่2ไปก็ Blood Diamond เนี่ยมันเป็นเรื่องราวเป็น fiction เนาะไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าเขาก็เอาเรื่องเกี่ยวกับการทำเหมืองใช้แรงงานที่ผิดกฎหมายอะไรเงี้ยครับเอาเด็กๆเอยเอาคนยากจนเอยอะไรเงี้ยคนที่ไม่มีทางสู้อะไรเงี้ยเอามาขุดเอามาใช้แรงงานอย่างไม่ถูกต้องเนาะแล้วก็เอาเพชรเขาเรียกว่าเพชรเหล่านี้ครับเป็นมี blood มีเลือดติดอยู่อะไรเงี้ยเป็นเพชรที่ไม่ได้สะอาดเป็นเพชรที่ไม่ได้ทำเหมืองแบบถูกกฎหมายอะไรเงี้ยใช่ครับนี่แหละคือที่จริงแล้วอ่ะการทำเหมืองเพชรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสร้างมลภาวะหรือว่าสร้างปัญหากับโลกของเราเนี่ยค่อนข้างที่เยอะพอสมควรเนาะคือถ้าสมมติว่าไม่มีการวางแผนมาล่วงหน้าหรือการทำเหมืองเนี่ยเนาะก็จะทำร้ายสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นก็จะทั้งตายไปบ้างเนาะบางสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็อพยพได้ก็อพยพแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือแบบก็จะไม่รอดก็ตาย ระบบนิเวศก็เรียกได้ว่าแย่ก็คือขุดเหมืองก็ทำให้เป็นรูเป็นรูใช่ไหมดินชั้นบนก็จะถูกกัดเซาะผืนดินที่ครั้งหนึ่งเคยเหมาะสำหรับการเกษตรก็จะกลายเป็นหลุมดวงจันทร์นะน้องมีลองนึกภาพนะเป็นหลุมดวงจันทร์ไปขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปอะไรเงี้ยเพื่อที่จะขุดเอาเพชรขึ้นมาไอ้บ่อพวกนี้นะพอฝนตกเสร็จปุ๊บก็ทำให้น้ำขังน้ำขังเสร็จปุ๊บยุงก็เข้าไปไข่ไข่เสร็จปุ๊บก็มาลาเรียระบาดอะไรเงี้ยครับมันเป็นอะไรที่แย่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการขุดเหมืองเพชรที่ไม่ถูกกฎหมายหรือว่าไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อนเนี่ยถือว่าเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับโลกของเราเนาะสำหรับคนที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะครับก็คือหลังๆมาก็เราก็เห็นเริ่มมีการรณรงค์การขุดเพชรในเหมืองที่ดีขึ้นนะครับก็คือมีการตรวจสอบว่าเพชรในท้องตลาดมาจากไหนตอนเนี้ยหลังๆมาเราก็จะเห็นเพชรที่เป็น clean diamond เราก็จะเห็นแบบเป็นเพชรที่แบบสามารถที่จะ trace ได้ว่าต้นตอของเพชรอะมาจากไหนจริงๆอะไรเงี้ยขุดการทำขุดเป็นยังไงอะไรประมาณนี้เนาะจะบอกว่าผมค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับอุตสาหกรรมเพชรแล้วกันเพราะว่าภรรยาเอง ก็ขายเพชรแล้วก็ผมก็เราก็เห็นแล้วเวลาแบบมีคนมาขายเพชรเราก็จะถามว่าเฮ้ยแบบเพชรนี่มาจากไหนอะไรเงี้ยเราก็จะถามซอสของเขาให้แน่ใจก่อนว่าเราไม่ได้แบบไปซื้อเพชรที่มันไปกดขี่ข่มเหงใครมาอะไรเงี้ยครับผมแต่นั่นน่ะนั่นคือเพชรที่แบบมาจากธรรมชาติเนาะเราก็จะเห็นเพชรอีกอย่างหนึ่งที่มาจากห้องแลบเขาเรียกว่าเพชรสังเคราะห์เพชรจากห้องแลบเนี่ยก็ดีขึ้นมาก็คือไม่ได้ทำลายธรรมชาติละก็ไม่ได้ขุดไม่ได้อะไรอะไรเงี้ยครับก็ดีขึ้นก็เหมือนคล้ายๆกับทำขึ้นมาจากห้องแลบแต่ว่าเพชรที่ทำจากห้องแลบเองอะครับก็ยังสร้างมลภาวะอยู่ก็คือต้องใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิลอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ทำลายโลกเท่ากับเหมืองอะไรอย่างงี้เนาะแต่จะบอกว่าเป็นไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกต่อโลกเราเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่ก็คือว่าก็ยังสร้างมลภาวะอยู่ในอีกทางนึงอาจจะดีกว่าแต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีซะทีเดียวอะไรอย่างงี้กลายเป็นไอเดียของ Aether Diamonds เนาะคนที่ชื่อว่า Ryan Sherman Ryan Sherman เนี่ยเป็นนักรณรงค์ด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนาะเป็นผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของ Aether เนาะเขาบอกกับนิตยสาร Forbes ว่าเราคงจำนนต่อชะตากรรมที่ไม่น่ายินดีหากเราพอใจกับคาร์บอนที่เป็นกลางคือเขาบอกว่าเขาไม่อยากเป็นคาร์บอนที่เป็นกลางด้วย carbon neutral เนี่ยนะไม่อยากเป็นคาร์บอนที่เป็นกลางคือเขาบอกว่าหากอุตสาหกรรมในทุกวันนี้ทั้งโลกปล่อยคาร์บอนเป็นกลาง 100% ปัญหาก็ยังจะมีอยู่ตอนนี้คือโลกของเรามันร้อนไปแล้วไงจนว่าถึงแม้ว่าทุกธุรกิจที่อยู่ในโลกตอนนี้เป็น carbon neutral หมดปัญหาก็ยังจะมีอยู่คือก็ยังจะไม่ลดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาควรจะทำสิ่งที่เขาอยากจะทำเลยจริงๆก็คือเป็น carbon negative carbon negative ธุรกิจที่เขาทำทุกอย่างที่เขาทำมือลงไปเนี่ยทำลงไปเนี่ยจะสร้างผลทางบวกให้กับโลกของเราด้วยคาร์บอนที่อยู่ในอากาศหรือมลภาวะที่อยู่ในอากาศเนี่ยเขาเอาคาร์บอนเหล่านี้มาทำให้มันเป็นประโยชน์ได้ยังไง เขาก็เลยคิดไอเดียนี้ขึ้นมาเนาะกลายเป็น Aether นะครับก็คือแบบเป็นผู้ผลิตเพชรที่ปล่อยคาร์บอนเป็นลบเจ้าแรกของโลกนอกจากจะไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วเนี่ยการทำธุรกิจของพวกเขาคือช่วยลดก๊าซเรือนกระจกที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกได้ด้วยอะไรเงี้ยครับไรอันเชอร์แมนเนาะก็คือเป็นอดีตพนักงานของแบรนด์เดวิดเยอร์แมนน้องหมีรู้จักเดวิดเยอร์แมนไหม
โอ้ไม่รู้จักอีกเลยค่ะเนี่ย
โอเคเดวิดเยอร์แมนเนี่ยเป็นแบรนด์เครื่องประดับชั้นนำระดับโลกก็เป็นพวกแบบดีไซเนอร์อะไรเงี้ยครับเป็นพนักงานที่เคยทำงานที่นั่นเนาะครับก็ตอนนั้นเนี่ยออกมาตั้ง Aether Diamond กับเพื่อนคนหนึ่งชื่อว่าแดนวอชโนเพราะว่าอยากรู้สึกว่าแบบเพราะทั้งสองคนเนี่ยมีความคิดในหัวแล้วแบบเฮ้ยอยากจะสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับอุตสาหกรรมนี้มากเพราะว่าอุตสาหกรรมเครื่องประดับอุตสาหกรรมเพชรหรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นอุตสาหกรรมที่อยู่มานานแล้วแต่ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยไม่มีการทำให้มันดีขึ้นจากเดิมที่แบบที่เป็นอยู่อะไรเงี้ยครับเขาเลยคิดว่าอ่ะถ้าสมมุติเราทำเพชรที่มาจากห้องแลบและสามารถที่จะดึงคาร์บอนออกมาจากอากาศจากมลภาวะเพื่อที่จะสร้างเพชรได้แล้วขายมันโดยตรง direct to customer เหมือนกับ Warby Parker อะไรเงี้ย direct to customer เลยก็คือเป็นเพชรที่ไม่ผ่านตัวกลางทำให้ราคาถูกลงและเพชรคุณภาพที่ดีให้กับลูกค้า เราจะทำได้ไหมอะไรเงี้ยครับคือทั้งสองคนเนี่ยก็เริ่มไอเดียเนี่ยเสร็จปุ๊บก็เลยลาออกมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นเนาะเขารู้สึกว่าด้วยตัวเขาเองอะครับเขาเป็นวิศวกรเครื่องกลแล้วก็มีพื้นฐานในเรื่องของวัสดุศาสตร์เครื่องประดับแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเขามีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วเนาะในระดับหนึ่งแล้วเขากับเพื่อนเนี่ยก็เลยคิดว่าอ่ะเราสามารถที่จะใช้ความรู้ที่เรามีแล้วก็ประสบการณ์ที่เรามีที่เดวิดเยอร์แมนเนี่ยออกมาทำความเปลี่ยนแปลงได้ไหมเนี่ยครับเขาก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราออกมาทำเอเตอร์ด้วยกันเขาบอกว่าการค้าขายเพชรเป็นสิ่งที่ติดอยู่ในใจของผมมาตลอดเลยว่ามันแบบควรจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ได้แล้วคือแดนก็คุยกันว่าแบบมลพิษทางอากาศเนี่ยก็เริ่มเอะใจว่าคาร์บอนที่อยู่ในชั้นบรรยากาศเนี่ยมันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากคาร์บอนที่สร้างเพชรขึ้นมาเลยแล้วก็ด้วยแรงบันดาลใจอันนี้แหละก็คือออกมาสร้างแบรนด์ด้วยกันแต่ว่าพอออกมาสร้างแบรนด์จริงๆอะครับคือด้วยความที่มันยังไม่มีเทคโนโลยีเหล่านี้เนาะเขาใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้ขึ้นมานะครับใช้หลายปีอยู่กว่าที่จะแบบทำให้เทคโนโลยีเหล่านี้เป็นจริงขึ้นมาได้เนาะแต่ว่าพอมันเป็นจริงขึ้นมาเสร็จปุ๊บอะมันก็ทำให้ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเป็นเพชรที่มีคุณภาพและเป็นเพชรที่เป็นทางบวกให้กับโลกใบนี้ด้วยเนี่ยครับผมเขาก็บอกว่ามันคุ้มค่ากับแรงที่ลงไปเนาะกระบวนการในการสร้างเพชรของเอเตอร์คือแบบเอาคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถูกดึงออกจากอากาศโดยใช้แบบเทคโนโลยีการดักจับเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ดันผ่านตัวกรองแบบพิเศษเปลี่ยนเป็นก๊าซมีเทนต่อจากนั้นก็สังเคราะห์เป็นวัสดุไฮโดรคาร์บอนดิบที่กลายเป็นเพชรในที่สุดคือกระบวนการทั้งหมดใช้ประมาณ 4-5 สัปดาห์ต่อการสร้างเพชร1เม็ดเพชรดิบหลังจากนั้นเพชรดิบเนี่ยก็จะเอาไปถูกเจียระไนไปขัดเงาไปขึ้นแบบในแบบที่ลูกค้าต้องการเนาะมีทั้งแบบกลมแบบธรรมดาแล้วก็แบบเหลี่ยมแบบแฟร์แบบเป็นแฟชั่นนะครับที่มากขึ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากจะได้แบบไหนแต่ว่าเวลาลูกค้าสั่งเพชรผ่านเว็บไซต์ของ Aether ครับถ้าสมมติลูกค้าสั่งเพชร2กะรัตอย่างงี้ใช่ป่ะคือ minimum ของเขาอะครับก็คือ2กะรัตเขาก็จะให้แบบบางทีอาจจะแบบ 2.05 2.07 อะไรเงี้ยซึ่งก็อันนั้นก็คือ minimum เนาะแล้วก็ความใสสีของมันก็จะอยู่ที่ราวๆ 4H 4H นี่ก็แบบขาวด้วยถ้ามองด้วยตาก็คือขาวส่วนความใสก็อยู่ที่ประมาณ VS2 อันนี้อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ยุ่งยากเกินไปแต่ว่าโดยรวมแล้วอะครับเพชรที่ออกมาจากเอเตอร์เนี่ยก็คือเป็น top 2% ของที่มีอยู่ในโลกก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของเพชรที่เขาได้ออกมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีเขาวางแบรนด์อยู่ระหว่าง Tiffany แล้วก็ Harry Winston เนาะก็คือเป็นกึ่งๆว่าเป็น high-end แล้วก็ราคาก็ยังเข้าถึงได้อยู่เป็นแฟชั่นแล้วก็ยังราคาก็ยังเข้าถึงได้อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำก็ถือว่าค่อนข้างแปลกและสร้างผลกระทบที่ดีต่อโลกนี้ได้อย่างดีเลยแล้วก็ตอนนี้ครับเขาตั้งเป้าหมายว่าต่อไปภายในปี 2023 เนี่ยเนาะพวกเขาจะเป็นธุรกิจที่จะพึ่งพาตัวเองทั้งหมดทั้งการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนาะพลังงานลมอะไรพวกนี้ครับทั้งเรื่องของการลดมลภาวะรวบรวมนี่คือหักลบกับการขนส่งเรียบร้อยแล้วนะอย่างเช่นว่าเขาใช้ DHL หรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะส่งไปให้ลูกค้า DHL สร้างมลภาวะเท่าไหร่เขาก็จะหักลบแล้วก็ทำให้มลภาวะที่การขนส่งเนี่ยสร้างเนี่ยเขาก็จะทำให้มันเป็นลบไปด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็คือจะยิ่งทำให้มันดีขึ้นไปอีกเรื่อยๆภายในปี 2023 ก็นี่คือ Aether Diamond ที่ผมรู้สึกว่ามันแบบมันก้าวล้ำไปแล้วอะคือผมรู้สึกว่า
อืม
เขาทำได้ดีมากจนกระทั่งแบบเฮ้ยมันเป็นเพชรที่เราอยากจะซื้อมาใส่เลยอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราภูมิใจมากที่จะเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจเหล่านี้แล้วก็สิ่งที่เขาทำมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยมลภาวะที่อยู่ในอากาศเนี่ยที่จริงแล้วอ่ะมันมีส่วนประกอบที่สามารถที่จะสร้างทำให้มันมีมูลค่าได้เพียงแต่เราจะมองมันยังไงแค่นั้นเอง
ก็เห็นพี่เล่านะแบบว่าภรรยาเป็นคนทำธุรกิจเพชรเนี่ยไม่ปกติถ้าเป็นคนไทยเนี่ยค่ะทำธุรกิจเพชรอยู่ในประเทศไทยเนี่ยคือเข้าใจว่าอย่างพลอยอะไรพวกนี้ก็ซื้อจากเมียนมาเนาะแต่ว่าอย่างเพชรนี่เราจะมีแหล่งการซื้อหลักๆยังไงคะเพราะเข้าใจว่าในทั่วโลกเนี่ยมันก็จะมีสิทธิ์สัมปทานเนาะโดยเฉพาะมีการไปขุดเยอะมากในแอฟริกานี่ความเข้าใจนะแล้วก็เข้าใจว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
ประเทศเหมือนกับบริษัทที่ได้เอกสิทธิ์เยอะมากที่สุดก็คือเดอเบียสนะคะเนาะก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยหนึ่งคือเราซื้อเดอเบียสมาถ้าเป็นร้านเพชรแบบอย่างอ่ะเพชรทั่วไปอย่างของภรรยาพี่อย่างเงี้ยเรามีวิธีการในการทำธุรกิจยังไงเพื่อให้แบบท่านผู้ฟังได้เห็นภาพคร่าวๆอะค่ะ
คือของภรรยานะครับเขาก็จะมี dealer ที่มาขายให้ก็คือเหมือนคล้ายๆกับว่าในวงการแล้วกันเนาะก็เขาก็จะมี dealer เพชร dealer เพชรเนี่ยเขาก็จะไปเอาเพชรมาจากที่ต่างๆนะครับอาจจะไปทำเอามาจากตรงนู้นตรงนี้บ้างอะไรเงี้ยครับก็คือจะไปคัดเพชรแบบเพชรกลมที่มันมีความใสสวยๆอะไรเงี้ยครับ1กะรัตสำหรับคนที่แบบเอาไว้สำหรับแหวนแต่งงานเพชรกลมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะเพชรแบบVVS ที่มันใสๆแล้วก็เพชรที่แบบHeart and Arrow อะไรเงี้ยที่มันพอกลับด้านเสร็จปุ๊บมันเป็นหัวใจแล้วก็เป็นลูกศรอะไรเงี้ยคือแบบมันมีความหลากหลายของมันเนาะแต่ว่า dealer เหล่านี้ก็จะไปคัดเพชรมาไปคัดเพชรมาเสร็จปุ๊บก็จะมาใส่กระเป๋าเป้มาเลย <laughs> แล้วก็จะเอามาแบบมาที่ร้านแล้วก็จะบอกเนี่ยเรามีเพชรแบบนี้แบบนี้แบบนี้สนใจที่อยากจะซื้อไหมอะไรเงี้ยครับผมซึ่งจะมีใบ certificate ใบ cer GIA อะไรเงี้ยครับซึ่งว่าเพชรเหล่านี้แบบมีรหัสเรียบร้อยละว่ามีการขึ้นรหัสว่าเพชรเหล่านี้ไปอยู่ที่ไหนมาอะไรเงี้ยครับมาจากไหนแหล่งที่มันแบบความใสของมันสีของมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับมี cer มา cer จากแลบมาแล้วก็เราก็ใช้ใบ cer นะครับเป็นตัวการันตีให้กับคนที่ซื้อไปว่าซื้อไปแล้วคุณมีใบ certificate นะเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเพชรที่คุณซื้อมาเนี่ยมีความใสมีสียังไงอะไรเงี้ยครับผมคนที่เป็น dealer เนี่ยเขาก็จะแต่ก่อนก็คือเดินขายตามร้านเพชรต่างๆหลังๆมาก็จะมีขายออนไลน์ตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องที่ต้องมาละถ้าสมมุติแบบเป็นคนรู้จักกันละก็จะมีการส่งบ้างหรือว่าอะไรเงี้ยครับจะเป็นงานขายออนไลน์แล้วก็คือแบบการแชทออนไลน์เอาเงี้ยครับผมแต่ก็ซื้อจาก dealer อยู่
ค่ะก็คือจริงๆแสดงว่ามันก็ถ้าเราแบบว่ามีเพชรที่แบบได้เป็นมรดกอะไรอย่างเงี้ยมาเราก็สามารถเอาไปยังแลบได้ถูกไหมคะ
ดูสีดูใสดูความขาวอะไรเงี้ยครับสามารถที่จะไป
อืม
cer ได้ก็จะมีค่า cer แต่ว่าเพชรเล็กๆเม็ดเล็กๆอะไรเงี้ยครับคือถ้าสมมติว่าเพชรน้อยกว่า50ตังค์หรือ30ตังค์อะไรเงี้ยส่วนมากเขาจะไม่ cer ให้เพราะว่ามันเล็กเกินไป
อันนี้ถามนิดนึงเพราะว่าคือจะแบบค่อนข้าง ใหม่แล้วกันนะอย่างทองเนี่ยเราก็พอเห็นภาพเพราะว่ามันขายกันแบบกับเป็นการชั่งเป็นน้ำหนักเป็นอะไรเงี้ยแต่อย่างเพชรเนี่ยมันมีลักษณะว่ามันมีเรื่องของชั่งแล้วมันก็เหมือนทองที่มีลายฉลุมีลวดลาย
อืม อืม เหมือนกันเหมือนกันครับ
ประเด็นก็คือว่ามันหนึ่งตามน้ำหนักแต่ว่าถัดไปคือมันตามลวดลายแห่งความสวยงามก็เหมือนกันคล้ายๆทองถ้างั้นใช่ไหมคะ
ไปเจียเขาเรียกว่าไปเจียในเนาะ
อืม อืม
แล้วก็ออกแล้วแต่ว่า shape ของเพชรออกมาเป็นยังไงคือผมไม่แน่ใจว่าการ shape เพชรเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเพชรตัวต้นแบบอยู่แล้วแล้วก็เขาไป shape มาให้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าเนาะแต่ว่าหลังๆมาครับพวกสิ่งที่เขาเรียกว่า
อืม
fancy shape อะครับอย่างพวกแบบ emerald ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรเงี้ยหรือไม่ก็ pear shape หัวใจ heart shape อะไรเงี้ยครับหลังๆมา shape เหล่านี้เริ่มได้รับความนิยมมากคือแต่ก่อนเนี่ย fancy shape เนี่ยไม่ได้รับความสนใจนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบเพชรกลมมันคลาสสิกมันดู infinity อะไรเงี้ยคือถ้าใส่
อืม
คือถ้าสมมติว่าปกติคือใส่แหวนเพชรแล้วก็แหวนเพชรต้องเม็ดกลมเท่านั้นอันนี้นะนี่คือความเชื่อสมัยก่อนแต่ว่าในปัจจุบันนะครับคือเราเห็นได้เลยว่าเทรนด์มันเปลี่ยนไปละคือคนสนใจเรื่องแฟชั่นมากขึ้นเพชรอาจจะไม่ต้องแบบมีความใสความขาวมากขนาดนั้นสีก็อาจจะไม่ต้องแบบสีเป๊ะขนาดนั้นเพียงแต่ได้ shape ที่ต้องการอะไรเงี้ยครับแล้วก็ fancy shape ก็เลยราคาค่อนข้างที่จะสูงมากขึ้น
อ่า
ราคาเพชรเหล่านี้ก็จะมีความขึ้นลงผันแปรตามดอลลาร์ด้วย ยิ่งดอลลาร์แพงเพชรก็จะสูง ส่วนใหญ่แล้วคนจะไม่ซื้อเพชรเพื่อที่จะไปลงทุน
อืม
ส่วนใหญ่แล้วจะซื้อเพชรเพราะความชอบแล้วก็ความรักในตัวเพชรมากกว่า
ทีนี้แสดงว่าอ่ะโอเคไม่ซื้อลงทุนซื้อเก็บน่าจะเป็นโดยเฉพาะคุณผู้หญิงเนาะน่าจะเป็นลูกค้าส่วนใหญ่อันนี้เข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องก็คือส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็จะมีบ้างครับผมผู้ชายก็จะมีบ้างแต่ว่าผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ใช่แหวนเพชรแบบอย่างเดียวเนาะก็จะมาเพชรพลอยอะไรเงี้ยครับมีพลอยตรงกลางแล้วมีเพชรล้อมรอบอะไรเงี้ย
อืม อ่ะอันนี้อาจจะเป็นเหมือนกับคำถามสุดท้ายก็แล้วกันที่แบบอยากรู้เกี่ยวกับวงการเพชรแบบไหนๆฟังเหมือนกับคน insider หน่อยก็คือว่าเอ๊ะพี่สุดท้ายแล้วเพชรเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยมันยังความนิยมเนี่ยมันยังมีอยู่เหมือนเดิมไหมคะหรือว่ามันได้เปลี่ยนไปหรือว่าเสื่อมคลายอย่างไรบ้างในยุคศตวรรษที่21ที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่เนี่ย
สำหรับผมนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันมีความสำคัญน้อยลงอันนี้เอาจริงๆคือเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าของมันสักเท่าไหร่รู้สึกว่าแบบมันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองอะไม่จำเป็นที่ต้องใส่อะไรเงี้ยเพชรอะไรเงี้ยเด็กรุ่นใหม่จะใช้น้อยก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือเป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องปรับตัวนะเพราะว่าอย่างแรกอะถ้าสมมติทองเนี่ยน้องหมีว่าทองเนี่ยมันเป็นอะไรที่เขาไม่ได้ซื้อมาใส่นะเขาซื้อเพื่อลงทุนถูกไหม
อืม อืม อืม
อย่างเด็กเด็กเด็กรุ่นใหม่ๆหรือว่าอะไรเงี้ยเขาซื้อเพื่อลงทุนบางคนอาจจะไม่ได้ซื้อทองด้วยซ้ำซื้อขายทองตาม forex อะไรเงี้ยใช่ป่ะอันนั้นเขาไม่ได้ซื้อทองเป็นแท่งเป็นบาท
อืม
อย่างสมัยก่อนเรายังแบบอยากจับแท่งบาทอย่างเงี้ยแต่สมัยเนี้ยเราไม่สนใจละเพียงแค่ราคาซื้อมาลงทุนก็คือจบแต่ว่าเพชรเนี่ยครับมันคนละอย่างกันเพชรมันจะไม่ใช่คนรุ่นใหม่ที่มาซื้อครับหลังๆมาก็คือจะเป็นพวกคนที่พอจะมีเงินบ้าง
อืม
เนาะแล้วก็คนที่เป็นรุ่นใหม่จริงๆก็จะเป็นซื้อแหวนเพชรแต่งงานอะไรเงี้ยแหวนแต่งงานอะไรเงี้ยก็ยังขายได้อยู่เป็นประจำถ้าซื้อไปใส่เองอ่ะจะน้อยยกเว้นเพียงแต่ว่าเขาไปเห็นดีไซน์สวยๆมาหรือว่าเขาไปเห็นดีไซน์ที่ แบบเอ้ยดีอะไรเงี้ยเขาอยากจะมาทำขึ้นตัวเรือนใหม่ก็อันเนี้ยก็มาสักบ้างเพียงแต่ว่าเขาจะไม่ได้อย่างที่บอกครับเขาจะไม่ได้สนใจว่าแบบเฮ้ยต้องเพชรน้ำร้อยเท่านั้นอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นแล้วครับในปัจจุบันอ่ะ
นะคะก็
อืม
สำหรับใครที่สนใจเนาะเราคิดว่ามันก็มีตลาดแล้วมันก็มีคนกลุ่มคนที่แบบให้ความสนใจแน่นอนเรื่องเพชรเรื่องพลอยนะคะแต่ว่าณยุคนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าตลาดธุรกิจในรูปแบบลักษณะนี้ต่อไปจะแปลเปลี่ยนไปยังไงในเมื่อถ้าคนยุคปัจจุบันสนใจแต่พวกคริปโตเคอเรนซีเนาะไปสะสมนาฬิกาหรือว่าแบบในกรณีอื่นๆที่แบบรถยนต์ซุปเปอร์คาร์อะไรแบบเนี้ยมันก็เทรนด์เปลี่ยนไปเรื่อยนะคะแต่ว่าอันนี้แบบนึกเสร็จแล้วก็แบบอ่ะมีหนังที่อยากจะดูBlood Diamond นะคะเรื่องนึงแล้วก็อีกอันนี้จะนึกถึงแบบเป็นการ์ตูนนะเอลโดราโดอะไรเงี้ยพูดถึงว่าแบบเฮ้ย
ใช่ครับ Blood Diamond ครับ อ๋อ
การผจญภัยอย่างสเปนเนี่ยเราจะรู้ว่ามีแบบคนก็พยายามจะไปหาพวกทองคำอะไรเงี้ยในสมัยก่อนอะไรเงี้ยแล้วเราก็นึกถึงแบบมันก็จะพูดถึงนิยายปรัมปราหรือว่าเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อๆกันมาเป็นแบบโฟกลอร์อื่นๆใดๆที่บอกว่าเฮ้ยมีคนเดินทางไปเจอเมืองที่แบบโอ้โหเห็นเพชรนิลจินดาเนี่ยเป็นแบบเหมือนกับกองเกลื่อนอยู่กับพื้นแล้วเด็กก็เล่นเป็นเหมือนของเล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าขณะที่คนทั่วไปแบบเฮ้ยจะตื่นเต้นว่านี่มันคือเพชรนี่มันคือพลอยนี่มันคือทองคำอะไรเงี้ยตัดภาพมาที่ปัจจุบันเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าอนาคตเนี่ยมันจะเป็นยังไงน่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะทุกท่านที่อยู่กันจนจบรายการนี่ของเรานะสำหรับ
อืม อืม
StartYup ในวันนี้นะแล้วก็วันนี้ทั้งน้องหมีและพี่โสพลก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ